มาต่อ ID หลัก ID หลัก ID หลักของน่าจะพอๆกับ ID นู้นนะแต่ไม่มีสกอร์5ดาวอะ มีใน4ใน26 27แสงมืดมีเฮ้ยเดี๋ยวไปแลกเพิ่มก่อน ขายอีกหน่อยนะ ให้มันเปิดกลมๆไป แสงมืดแสงมืด10ใบนี้แรก เฮ้ยแวมเดี๋ยวแวมแสงมาไม่ได้เดี๋ยวแวมแสงมา เดี๋ยวไม่มีตัวให้กินไม่ได้ไม่ได้แลกใช้แวมไม่ได้ เผื่อแวมแสงมาเดี๋ยวไม่มี up skill ลืมเลย อ่ะ โอเค10 12ใบ ID หลักกูของน้อยอย่างเลยของน้อย <laughs> เปิดเล่นไปหมดแล้ว แล้วบอกไม่เอาเอาแล้วตอนนี้เอาหมดเลย <laughs> ขอแค่แสงมืด5ดาวอะเอาหมดตอนนี้เอาทุกตัว แวมแสงนี่เหรอเราต้องหวังสูงๆไง เดี๋ยวแวมแสงมันก็โดน nerf แล้วแหมก็ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวมันก็โดน nerf แต่ก็ให้ก็เอา เขาให้ก็เอาไว้ก่อนใช่ปะล่ะ มา350ใบไปเฮ้ยแนว เอาแนวก่อนแนวอะไร แนวเดิมเนาะ17 17เหมือนเดิม17ก่อนแล้วค่อยไปเฮ้ยแล้ว17ยาวเลยดีป่ะ17มันได้เยอะนะ ไป112ไป เดี๋ยวค่อยไป เราอยู่17ก่อนเมื่อกี้17ให้เราต้องเยอะ แนว PF ไป888อ่ะเยอะจังวะ <laughs> เฮ้ย หุยมาไวนะเนี่ย มึงเลยเสียโอ กูไม่อยากย่อยน้องย่อยมึงนี่แหละสบายใจกว่า แนวนี้ของดีเห็นป่ะแนว17เนี่ยมันของดี ไปปะ อยากย่อยมึงมากกว่าเสียโอไม่อยากย่อยน้อง เฮ้ย ปีกแปลงร่างเป็นเป็ดเป็นปีกอ๋อ ไม่เอาดิเราจะไปทำร้ายน้องนี่ ไอดีเนี้ยมีไม่มีแย้เลยมั้งเข้าใจไม่ผิดยังไม่เปิดได้แย้เลย เฮ้ยเห็นปะผ่าดีนะวันนี้ผ่าดีนะ ใครอยากเปิดสกอร์ลองเปิดดูนะผมว่าวันนี้ผ่าดีอะ เดี๋ยวได้แย้แน่ <laughs> แย่หรือแย้ เหมือนกันครับยัง900ใบแล้วครับยังไม่ได้ <laughs> คุณเดี๋ยวก่อนนะ คุณแจ็ค ใช่ไหมเอ้ยมาเฮ้ย อ้าว อ้าวไอ้สัสอ้าวไอ้มอน6 ดาว มาดิหลักกันเหรอน้อง มาดิหลักกันเหรอน้องแหมดิหลักรอตั้งนานแหมจะโดนปรับอยู่แล้วไอเวนเพิ่งมา ริวลมไปกดริวลมก็ฮาอีก โอ้โหไอ้ฝ่าจะมานะมึงจะโดนปรับอยู่แล้วเพิ่งมา แหมจะโดนปรับอยู่แล้วเพิ่งมาแหม แหมแหมแหม ไม่เท่าไหร่หรอกก็ไม่ค่อยเอา ไอสัตว์เต็ม อยู่นู่นอีกไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่หรอกไม่ได้อยากใช้หรอก ก็ไม่เท่าไหร่อะ ก็ไม่ค่อยได้อยากใช้เท่าไหร่ไม่ ผมว่าผมก็ไม่ได้ค่อยอยากได้มันเท่าไหร่หรอกไอ้เชี่ยมอน6 ดาวเนี่ยมันก็โดนปรับแล้วนะ เดี๋ยวมันก็โดนปรับแล้วไม่ค่อยอยากใช้มันหรอกเอาจริงๆอะ ไม่ค่อยอยากใช้มันเท่าไหร่วะมันเดี๋ยวมันก็โดน nerf มันเนาะ แต่ก็ทำเผื่อไว้เผื่อได้เล่นเผื่อได้ใช้อะไรเงี้ยทำไป ก็ทำไว้แหละเผื่อได้เล่นนะ เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ซะแบบน้อยใจได้มาก็ไม่ใช้อะไรเงี้ย <laughs> แนวนี้ของดีแนว17ของดี รอจานน้ำ skill เต็มแผ่นหน้านะ <laughs> nerf แบบเล่นเล่นไม่ได้อะบอกเลย เฮ้ย ใครก็จะไม่ nerf ไม่ nerf หรอกแหม ตัวดีๆเขาไม่ nerf หรอกใครเขา nerf มันก็ไม่ได้โกงอะไรมากใช่ปะล่ะมันเจอฟิตไฟมันก็เล่นไม่ได้แล้ว ใช่ปะล่ะ ใครก็จะมา nerf ตัวอย่างนี้มันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกมันก็แค่มอน6 ดาว มอน6 ดาวเพียงตัวเดียวเอ้ยไม่ใช่ตัวแทนก็เห่อเกิน <laughs> เดี๋ยวก่อน ล็อกมอน <laughs> ล็อกเนี่ย มันก็แค่มอน6ที่ผมให้เป็น6 ดาวแค่นั้นเองมันจะไปเก่งอะไรขนาดนั้นมันก็ไม่ได้เก่งเวอร์อะไรขนาดนั้นหรอกใครจะมา nerf มัน เปอร์เซ็นต์ชนะมันก็ไม่ได้เยอะ win rate ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกมีทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะไม่ทำอะไรวะอ๋อซื้อไอ้นี่ซื้อปีก มีพอปะ โอ้ไม่พอเปล่า ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวดิ ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวมันก็ ใครเขาจะมา nerf มันไม่มีหรอก ไม่มีใครเขา nerf มันหรอกมั้ง ไอ้สัส มานั่งเลือกปีกแล้วล่ะกูเดี๋ยว แล้วก็ แป๊บนึงนะแป๊บนึงเอาเรื่องเขาใช้ก่อนแป๊บนึงดิเดี๋ยวเผื่อแบบ ไอเนี้ยนะใส่ไม่ออร่าไม่ราศีไม่จับเลยว่ะ speed ต้นก็ต่ำspeed ต้นก็ต่ำใช่ปะล่ะ ใครจะมา nerf มันมอนอย่างนี้ ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกไอ้นี่กันไปเองตกกระตากกันไปเองมันเก่งอะไรเงี้ย เนาะมันก็แค่มอนดัดดาด แค่มอนดัดดาดทิ้ง มีคอร์สขาย <laughs> ใช่ว่ามันก็แค่มอนธรรมดาธรรมดา <laughs> ไม่อวยไม่เล่นดูสภาพ <laughs> เอาจริงป่ะเดี๋ยวพอผมไปเล่นนะเว้ย แม่งอ่อนแอพอผมไปเล่นอ่อนแอเฉยเลยดูสภาพแล้ว ขอโลโบมืดอีกตัวได้ไหม แสงมืดขอโลโบมืดได้ปะ ขอโลโบมืดโลโบมืด เราเข้ามาเปิดสกอร์กันต่อ ขอโลโบมืด ตัวที่ดีคือตัวฝั่งตรงข้าม เพราะเผื่อผมทำไปผมก็ไม่ได้ใช้หรอกเดมอนกี่ตัวเมื่อกี้11ตัวปะ โดนไปกี่ตัววะ ลบไม่ออกใบไม่ติดผมดูสภาพแล้ว <laughs> ตัวคนอื่นเก่งจังพออยู่กับเราอ่อนแอเฉย ขอแย่น้ำได้ไหมแย่น้ำอีกตัวไป แย่น้ำอีกตัว แย่น้ำอีกตัว <laughs> ขอแย่น้ำอีกตัวไปดีดีที่สุดไป ขอแย่น้ำอีกสักตัวไป เออว่ะ ไอ้สมิเซอร์ลมไปดีนู้นผมก็ไม่ได้เล่นนี่ว่ะ แม่งเลย หน้ามืดตามัวซะแล้วกู เดี๋ยวยุมันกี่ตัวเมื่อกี้ ลองเล่นโคซี่ก็ไม่เท่าไหร่โอ้โหโคซี่ เฮ้ยเชี่ยผมหน้ามืดว่ะเมื่อกี้เท่าไหร่วะโดนไปกี่ตัววะ10ตัว เฮ้ยเอ้ย <laughs> ดีนู้นก็ไม่ได้เล่นนี่หว่าไอ้เชี่ย แล้วมันต้องไปกับทีมอะไรวะ ลืมเลยไอ้ดีนู้นก็ไม่ได้เล่นเฮ้ยเอ้ย หน้ามืดตามัวซะแล้ว <laughs> เชี่ยไปหน้ามืดตามัวซะแล้วเมื่อกี้ ไม่เป็นไรหรอกมันแจกเดวิมอนเยอะไม่เป็นไรหรอก ได้อยู่แหละมันแจกเดวิมอนมาเยอะใช้มั่งเดี๋ยวไม่ได้ใช้ เดี๋ยวไม่ได้ใช้ นี่ไม่ให้กูแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ โควต้ากูหมดแล้วเหรอ โดนจนหลอนพอได้มาทำตัวไม่ถูก <laughs> เอาตัวอะไรออกดีอะ เอามองออกเหรอใส่รูนมองไปเหรอ ไม่ได้ดิมองมัน ตำแหน่งมองมันก็สำคัญนะมันเล่นเกรดได้ไอ้ที่นี่มันก็แค่ ฮิวเลือด มันฮิวเลือดวางระเบิดลดเกรดได้ใบได้ ลบบัฟได้ <laughs> ทำได้เยอะจังวะ ไหนแย้นั่นน่ะสิแย้อยู่ไหนเนี่ย โกโจผมก็ไม่ได้ดีเนี่ย เปิดเป็นพันเลยนะไม่ได้โกโจสักตัว เปิดเป็นพันไม่ได้โกโจอะสภาพ ใบสั้นได้แต่ทำไมถึงเท่าใบสั้นฮะ ใบสั้นได้แต่ทำไม ทำไม่ถึงอ๋อ เฮ้ยมันนิ่งแล้ววะ มันนิ่งแล้ววะ เอ๊ เอ๊ อ๋อมันอั้นมันอั้นมันอั้น มันอั้นมันอั้น มันอั้นไปแสงมืดให้ผมมาดิ มันอั้นไปแสงมืดกับสกอร์เอ้ย มันอั้นไปสกอร์ WC ป่ะวะ ใช่ไหมมันอั้นไปสกอร์ WC ป่ะ เออมาแสงมืดใช่ไหม ไม่แต่มึงให้แย้กูสักตัวก็ได้กูยังไม่มีแย้สักตัวเลยให้กูให้แย้กูมั่งก็ได้เพื่อน ขอแย้หน่อยดิ <laughs> ที่กูเปิดเดี๋ยวกูอยากได้ตัวใหม่เพื่อนขอแย้สักตัวนึงดิ เละเทะใหญ่แล้ว <laughs> เลอะเทอะใหญ่แล้ว <laughs> เฮ้ยไม่ให้แล้วเหรอ พี่ไม่ให้ผมแล้วเหรอเนี่ย คือหมดแล้วเหรอ พี่ไม่ให้ผมแล้วเหรอพี่ ให้ผมแค่ตัวเดียวเองเหรอ ให้ตัวนี้ตัวเดียวเองเหรอพี่ให้ผมตัวนี้ตัวเดียวเหรอพี่เนี่ยให้ตัวเดียวเองเหรอ ขออีกไม่ได้เหรอพี่ พี่จะร้ายเปล่า พี่จะร้ายกับผมดิขออีกตัวไม่ได้เหรอ พี่อยากจะร้ายกับผมดิ เฮ้ย อ๋อมันมีนี่อีกนี่หว่าไอ้นั่นไง10 แถม 1อ่ะเออยังไม่ได้ไปรับเลยไอ้ดีนู้นเออเดี๋ยวเปิดหลังกล้องแล้วไอ้ดีนู้นอ่ะเดี๋ยวเปิดหลังไมค์เอา กลิ่นแสงมืดกลิ่นจะเหมือนพระ <laughs> ทำไมฟังดูมันทุเรศจังวะ <laughs> ทำไมกลิ่นแสงมืดมาดูทุเรศจังอะดูเหม็นอับแปลกๆที่ไหนเนี่ยนี่แสงมืดที่ไหนเนี่ย โอ้โห เหงาว่ะ เหงาอยู่นะไอ้ดิน6ตัวใช่ปะ มาอันนี้อีกเท่าไหร่วะ อันนี้28ใบ ให้เปิดนี้ก่อน เลือกตัวก่อน เฮ้ยเลือกแย้น้ำเลยก็ได้นี่หว่าเนี่ย นี่เอาแย้น้ำ ธาตุลมอีกตัวหนึ่งเอาเป็น เดมอนแล้วกันได้ครบ5สี มันคงไม่ได้หรอกเนอะเลือกไปอะเลือกทำหาอะไรก็ไม่รู้เสียเวลาด้วย ตัวอะไรวะเมื่อกี้ได้ตัวอะไรวะ กลลม <laughs> ต้องดมดีๆแล้วไง เฮ้ยกระตุกกระตุกปะอันนี้กระตุกปะ ไม่กระตุกอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แลกปีกก่อนมีตัวซ้ำอีกตัวหนึ่งนี่มาเมื่อกี้เห็นแล้วมีตัวซ้ำอีกตัวหนึ่งแลกปีกก่อน มา24ใบสุดท้าย ขอ5ดาวสักตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง ไม่เลือกกลลม <laughs> เอามาทำอะไรอ่ะ <laughs> แม่งออกแล้วเป็นกลลมมาผมรู้สึกยังไงอ่ะสมมุติมันออกแล้วได้กลลมอย่างเงี้ยฮาแตกฮาไม่ไหว ไม่มืดเลยตอนเนี้ย ในจอไม่มืดเลยแต่มันมืดนอกจอแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย แย้ก็ไม่ให้เหรอขอแย้ตัวหนึ่งดิ เฮ้ยพี่ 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 เฮ้ย คำทุอัดจัง เราอยู่ด้วยกันมาตั้ง ค่อนชีวิตแล้วนะจริงๆอ่ะมึงกูอยู่มากันค่อนชีวิตแล้วนะ กูไม่เคยเล่นเกมไหนนานเท่ามึงแล้วนะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยคำทุอัด คำทุอัดคำทุอัด ตัวเดียวพอเปลืองโอ้โห ของมีตั้งเยอะแยะให้กูตัวเดียว <laughs> เฮ้ยไอ้อันนี้ได้แสงมืดปะล่ะ แสงมืดโผล่มาเลยปะล่ะ จะเป็นแผนใช่ไหมล่ะหลอกให้ตายใจแล้วมาลงอันนี้แสงมืดแบบดับอารมณ์ร้อนใช่ไหมล่ะ แหมรู้ใจซะด้วยชอบเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่กระตุกเลยลื่นปื๊ดเฮ้ย ตามมึงอะ ไป โอเคก็ได้อยู่ได้อยู่เอา3ตัวแล้วเอา ไปซะ ไม่ได้ธาตุธรรมดาไม่เป็นไรเอาแสงมืดตัวเดียวมันกะไว้เซอร์ไพรส์ผมแน่เลยแสงมืดตัวเดียวเลยชัวร์เลยเนี่ย ทำตัวไม่ถูกนะเนี่ย ทำตัวไม่ถูกแล้วบอกเลยถ้ามาแสงมืดอะ แวมแสง <laughs> แวมแสงชอบแอบ อันนี้ลื่นอันนี้ลื่นอันนี้ลื่น อันนี้ก็ลื่น หมดแล้วป่ะ เฮ้ยอันนี้ก็ลื่น เฮ้ยอะไรนะมากูจะหมดแล้วเหรอ รู้สึกไม่จุใจเลยวะไอดีนี้มันได้น้อยอะได้3ตัวเองอะ เรียกเคสก่อนเรียกเคสเรียกเคส บูชาเราต้องก้มกราบไปเยอะเราต้องก้มกราบก่อน ก้มกราบไปเยอะก่อน เราต้องเป็นคนนอบน้อมมันจะได้ให้เรา นอบน้อมนอบน้อมมีอีกปะมีนอบน้อมอีกไหม มีตัวนี่ไป ซื้อดีดองสกอร์มาเปิดเล่นต่อถ้าไม่จุใจโอ้โห ศูนย์เปล่าจัด <laughs> มันศูนย์เปล่าจัดอันนั้นนะ10 ใบสุดท้าย คือขนลุก โอ้โหไม่มาแน่เลยว่ะ น่าจะจบสิ้นแล้ว เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้ผ่าเหรอวะ เดี๋ยวนะ10แถม1ผมใช้โควต้า10แถม1ก่อน38 ใบ แล้วก็มีอันนี้ ใช่ไหมอันนี้ รับหมดแล้วอ๋อที่นี่เปิดเล่นไปแล้ว ผ่าบูมแสงป้าใช่มีแล้วดิ คุยดีได้3ตัวเหรอ ไอดีนี้แย่นะ แย่ไอดีนี้แย่เลย ไอดีนี้คือแย่ว่ะ ไอดีนี้แย่ของจริงอะ ไอดีนู้นแย่ทำสี่ไอดีนี้ไม่ได้แย่สักตัว โอ้โหสภาพ ได้แย่สมใจแย่เลย แย่เลยทีนี้ เฮ้ย ก็ซ้ำหมดเลยอะ ซ้ำหมดเลยอะ ที่เผลอเฮ้ยหรือผมต้องเป็นนักลงทุนวะ ถ้าผมลงทุนได้กี่ใบอะ3 ใบอะ นักลงทุนดิ ลองเป็นสายลงทุนดิ ลองเป็นสายลงทุนบ้างดิ5 ใบสุดท้าย โอ้โห โอ้โห โอ้โหหมดแล้ว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ เหี้ยเฮ้ย ไม่เอาดีกว่าไม่เอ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 า ได้กี่ตัววะ สี่ตัวว่า1 2 3 4ได้สี่ตัวเฮ้ย หนึ่งเออได้สี่ตัวได้สี่ตัว หมดเลี้ยวหมดแรง อ้าว หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน ข้าวปลาไม่กิน วันวันนั่งกินแต่เหล้าขาว